มาดูฟังก์ชันข้อนี้กันนะครับกำหนดให้ f สอง x ลบหนึ่งเท่ากับ ห้า x บวกหนึ่งจงหาฟังก์ชันลบสามใครทำได้ลองตอบดู ใครทำไม่ได้มาเดี๋ยวครูเฟิร์สเฉลยให้ ข้อเนี้ยง่ายๆนะทำไงง่ายๆคืออย่างนี้ลูกเราเอาตรงนี้มาก่อนเลยเนี่ยตรงนี้นะตรงนี้มาก่อนนะจาก f สอง x ลบหนึ่งนะครับเท่ากับ ห้า x บวกหนึ่งพอเราจะหาตัว inverse f ลบหนึ่งนะให้เราแค่สลับที่สองที่ไว้ตรงนี้ออกมาข้างนอกเพราะฉะนั้น f inverse เท่ากับห้าของ ห้า x บวกหนึ่งเนี่ยจะเท่ากับ สอง x ลบหนึ่งง่ายไหมแค่สลับที่ แค่สลับที่กันโอเคนะครับเสร็จแล้วเราก็ไปหาว่านะ f f inverse ของสามเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมเราก็แค่จับตรงนี้ ห้า x บวกหนึ่งนี่นะให้ ห้า x บวกหนึ่งเท่ากับสาม นะครับเพราะฉะนั้น x ก็เป็นเท่าไหร่เลยเท่ากับนะตรงนี้บวกย้ายมาเป็นลบหนึ่งนะก็เป็น สามลบหนึ่งส่วนห้าก็ย้ายมาหาห้า ก็จะเท่าส่วนห้าอย่างนี้ก็จะเท่ากับสองส่วนห้า สองส่วนห้านะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่เอา x เนี่ยนะครับอ่ะตรงนี้เราได้ตรงนี้นะอ่ะครู move ลงมาข้างล่างนิดหนึ่ง นะ จาก x เท่ากับสองส่วนห้านะครับเราก็เอาสองส่วนห้าตรงนี้นะไปแทนตรงนี้ได้เลยลูกเราก็จะได้เท่ากับสองเล็บสองส่วนห้าลบหนึ่งเท่ากับสี่ส่วนห้าลบหนึ่งคูณด้วยห้าส่วนห้าเข้าไป ทำส่วนเท่ากันเนาะสี่ลบห้าก็กลายเป็นเท่าไหร่ลูกลบหนึ่งส่วนห้าข้อนี้ตอบนะ ลบหนึ่งส่วนห้าเข้าใจไหมครับนะอย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้กูด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่าเดี๋ยวเราจะมีข้ออะไรต่อไป